อย่าบอกเป็นผู้ให้นะจะให้แต่เงินไม่เรียกว่าให้นะ มันต้องให้ในจุดที่เขาต้องการหรือให้ในจุดที่เราต้องการจะพัฒนา เยอะมากนะที่ครอบครัวเริ่มจากความรัก แต่จบด้วยหน้าที่ เคยรู้สึกไหม เริ่มจากความรักครอบครัวแม่งเริ่มจากความรักหมดเลยนะถูกไหมจีบกันรักกันหลงไหลกันกรี๊ดกัด แล้วมันจบด้วยหน้าที่ซึ่งพอจบด้วยหน้าที่ต่างคนก็ต่างบอกว่าเขาไม่ผิด เพราะเขาต้องดูลูกเขาต้องทำงานเขาต้องหาเงินแล้วก็เอาจุดนั้นมาบอกว่าตัวเองทำถูกแล้ว แต่เมื่อจุดแรกของครอบครัว เริ่มจากความรัก เข้าใจไหม แล้วเรากำลังทิ้งให้มันตายอ่ะ เงินก็ช่วยไม่ได้ เงินช่วยค่าไฟ <laughs> ค่าแอร์ค่าข้าวในตู้เย็นแต่ความรักต้องถามตัวเอง ว่าเราให้กับความรักยังไงได้บ้าง เพราะจริงๆเราต้องการนะ ใช่ป่ะเราต้องการนะเหมือนกันเนี่ยสามคนเหมือนกัน
ผู้หญิงทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ
ไม่ก็จะต้องการจะได้อะไรแต่กลับไม่เดินไปทางนั้นเข้าใจป่ะต้องการจะได้อะไรแต่กลับไม่เดินไปทางนั้นเพราะตัวเองหยุดตัวเองอยู่ด้วยอะไรบางอย่าง เราต้องการให้ความรักมันดีขึ้นต้องการเข้าใจผู้ชายต้องการให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนั่นคือเป้าหมายฮะแล้วพอเราเห็นเป้าหมายเราเดินไปทางนั้น เดินยังไงโอเคไอ้วิธีที่จะไปได้มันมาเนี่ย มันต้องทำอะไรบ้าง ยิ้มก่อนอาจจะยิ้มให้มากขึ้นไม่เสียตังค์สักบาทนึงอะถูกปะพูดกันหวานๆชื่นชมให้กำลังใจชมชุดที่เขาใส่ <laughs> อะไรก็ได้พื้นๆอย่าไปคิดแบบอย่าไปลึกซึ้งเอาง่ายๆ step แรกก่อน สร้างความตื่นเต้นให้มันเกิดขึ้นในบ้าน <laughs> ด้วยอะไรก็ตามลองเลือกที่จะเดินมาตรงนี้โดยการ take action ก่อนนะฮะถ้าให้จิ๊บพูดสั้นๆแต่ถ้าเกิดมีอะไรจะปรึกษาทางโทรศัพท์ก็ยินดีแต่ว่าณวันนี้สิ่งที่จิ๊บเห็นนะคือ การที่เราหยุดตัวเราเองที่ไม่ได้ ในสิ่งที่เราต้องการรู้สึกมันทุกข์อ่ะ เข้าใจไหม อยากให้มันดีขึ้น อยากให้ครอบครัวเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราต้องการแต่เราไม่ทำแล้วเราก็นั่งอยู่กับความทุกข์ เหมือนกับเราจะคุ้นชินความทุกข์กลายเป็นความสบายใจไปแล้ว <laughs> certainty มันลึกซึ้งมากนะฮะไอ้ความสบายใจเนี่ย ความสบายใจในอีกแง่มุมหนึ่งคือความชิน หรือ comfort zone เรานั่งอยู่กับจุดเนี้ยบางคนเนี่ย เรายอมที่ไม่สบายใจ เพราะไอ้จุดที่เราไม่สบายใจเนี่ยมันทนได้ แต่คำถามคือคุณภาพชีวิตจะเป็นยังไงครับ เข้าใจไหมคุณภาพชีวิตมันก็จะเป็นแบบ ก็ทนไป ทนไปเหมือนกับแผลเล็กๆที่มันค่อยๆเกาะกินจิตใจไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆขยายแล้วก็ทนทนโอ้แล้วชีวิตก็แย่เหลือเกินไม่มีอะไรไม่มีความสุขเลยแต่ไม่ยอมไปจัดการกับมันไม่ยอมไปเอาแอลกอฮอล์ไปล้างหรือไม่ยอมไปแก้ให้มันดีขึ้น แล้วพอเราอยู่ไปอย่างนั้นเรื่อยๆจำจิ๊บไว้นะเวลาเนี่ยมันซื้อกลับมาไม่ได้นะเว้ย บางทีถ้าเราต้องสู้ต้องแลก ต้องลำบากต้องฝืนตัวเองต้องจัดการกับอารมณ์เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา แม่งโคตรคุ้มอ่ะ ถูกไหม แต่มันคงจะไม่ได้มาในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนอ่ะ มันอาจจะใช้เวลา แต่ถ้าเรารู้ว่าเราต้องใช้เวลากับสิ่งที่เรารู้ว่ามีคุณค่ามากๆกับเรา มันคุ้มอ่ะ เก็ตป่ะ